สวัสดีค่ะ คลิปนี้หนิงมีของเล่นใหม่มาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะคะ นั่นก็คือเครื่องนวดตาไร้สายเครื่องนี้ค่ะ เป็นของยี่ห้อ Homemi นะคะ หนิงสั่งออนไลน์มาค่ะ แค่วันเดียวสินค้าก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง แพ็กเกจเขาก็แพ็คมาดีมากเลยนะคะ ด้านภายในกล่องนะคะ เปิดออกมาก็จะมีตัวเครื่องนะคะ แว่นตา 1 อัน แล้วก็มีสายชาร์จค่ะ สำหรับสายชาร์จก็จะเป็นหัว USB นะคะ Type C ค่ะ แกะออกมาจากกล่องสัมผัสแรกนะคะ ก็คือรูปลักษณ์ภายนอกเลยค่ะ สวยงามมากๆนะคะ สีก็มินิมอลมากนะคะ เป็นสีที่หนิงชอบเลย นี่นะคะ วัสดุก็แข็งแรงนะ ไม่ก๊องแก๊งนะคะคือมีความหนาเลยทีเดียวแหละ แต่ว่าน้ำหนักไม่หนักนะคะ เบา มาดูด้านในกันดีกว่า ด้านในตรงนี้เป็น ผ้านุ่มๆนะคะ นุ่มมากเลยอะ ตรงเนี้ยใช้มือจับดูแล้วนุ่มมากเลยนะคะ น่าจะสบายนะตอนที่เรา วางลงไปที่ตานะคะ ตรงนี้เป็นสายรัด สายรัดก็มีความยืดหยุ่นดี มีความยืดหยุ่นนะ เนี่ย แล้วก็มีความหนาพอสมควรนะคะ ทำให้ไม่ยืดแล้วก็ไม่เลื่อนหลุดได้ง่ายนะ ปรับระดับตามขนาดศีรษะของแต่ละคนได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเวลาพับเก็บนะคะ ก็คือปกติมันจะอย่างนี้ใช่ไหม เราพับเก็บอะก็คือมันเหลือแค่อันนิดเดียวเองอะไม่เกะกะพื้นที่เลยค่ะ เนี่ย อันนี้เท่านี้ เท่ามือหนึ่งเลย อย่างนี้เลยค่ะ แค่นี้เอง เนาะเก็บง่ายดีค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดีกว่า ปุ่มก็จะมีปุ่มแค่ ปุ่มชาร์จนะคะ แล้วก็ปุ่มเปิดใช้งานเนาะ เวลาใช้งานก็ กดค้างไว้ประมาณ2วิ นี่ค่ะ มีเสียง ดนตรีบรรเลงบำบัด ให้เราฟังตอนเรานวดคล้ายๆสปานะ ผ่อนคลายไปอีกนะ ดีมากๆเลยค่ะ ดีงามมากๆเลย เดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหนิงจะลองใช้ให้ดูนะ แล้วก็มาบอกความรู้สึกนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เอาละค่ะ หลังจากนะคะที่หนิงนะคะได้ใช้เครื่องนวดตาไร้สาย Homemi มาเป็นเวลาหลายวันแล้วนะ หนิงก็จะมาสรุปนะคะวิธีใช้แล้วก็ความประทับใจนะคะ ที่ได้ใช้เครื่องนวดตา Homemi ให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักเครื่องนวดตากันก่อนนะ เครื่องนวดตาเครื่องนี้นะคะ ใช้เพื่อการผ่อนคลายความเมื่อยล้านะคะของดวงตานะ จากการใช้งานมาเป็นเวลานานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้คอมพิวเตอร์ หรือว่าการใช้โทรศัพท์นานๆนะทำให้ตาเราเนี่ยเมื่อยล้านะคะ เราก็จะใช้เครื่องนี้ค่ะ เขาจะปล่อยความร้อนนะคะ เหมือนประคบร้อนออกมานะคะ แล้วก็เป็นระบบล่มนวดเบาๆผ่อนคลายผ่อนคลายได้ทั้งดวงตาแล้วก็ขมับเลยนะ แล้วก็มีระบบสั่นด้วย แล้วก็มีเสียงดนตรีด้วย เราสามารถที่จะเลือกระบบต่างๆได้เองนะคะ มีโหมดให้เลือกถึง 5 โหมดเลยทีเดียวนะคะ หลักการของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เขาปล่อยความร้อนออกมาเนี่ยทำให้เส้นเลือดรอบดวงตาเราเนี่ยขยายใช่ไหมคะ เลือดก็จะไหลเวียนได้ดีทำให้สายตาเราเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็ดีขึ้นได้นะคะ หลักการเดียวกับการที่คุณหมอบอกว่าเวลาเมื่อยตาล้าตาเนี่ยให้เราถูมือแบบนี้ค่ะ ให้เกิดความร้อนแล้วก็มาอังที่ดวงตาสักพักนะคะ แต่ทีเนี้ยเราไม่ต้องทำแบบนั้นแล้วค่ะ เรามีตัวช่วยก็คือเครื่องนี้สามารถวางไปที่ตาได้เลยนะคะ แล้วก็ให้เขาแบบทำงานอัตโนมัติได้เลยนะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเขาทำงานอัตโนมัตินะคะ เขาจะใช้เวลาประมาณ 15 นาที แต่เราก็สามารถเปิดปิดตรงปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการจะใช้กี่นาทีนะ เวลาใช้งานก็แค่กดปุ่มตรงนี้ค้างไว้ค่ะ เนี่ยเขาก็จะมีเสียงขึ้นมานะคะ พร้อมเสียงดนตรีนะ จริงๆแล้วอ่ะหนิงชอบเสียงดนตรีของเขาอยู่แล้วนะคะ เสียงดนตรีของเขาก็เพราะเหมือนเสียงในสปาเลยนะ แต่ถ้าใครนะคะ อยากฟังเพลงของเราเองนะคะ ที่เราชอบนะ เราสามารถต่อเครื่องนี้ค่ะ กับบลูทูธโทรศัพท์ แล้วก็เลือกเพลงที่เราชอบเปิดฟังได้เลยนะคะ หรือถ้าใครเนี่ยไม่ชอบเสียงดนตรีเลย เราก็สามารถ double click ตรงนี้ค่ะ เสียงเพลงก็จะดับไป แต่ว่าระบบการทำงานการนวดเนี่ยก็ยังอยู่นะถ้าใครอยากได้เพลงกลับมาก็ double click อีกทีนึงค่ะ เสียงเพลงก็จะกลับมาแล้วนะคะ การเลือกโหมดเนี่ยก็แค่คลิกตรงนี้ค่ะ1ทีเขาก็จะเปลี่ยนโหมดให้นะคะ มีอยู่5โหมดนะ ลองไปใช้กันดูนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันดีกว่าค่ะ ในกล่องก็จะมีตัวเครื่องมาให้นะคะ มีสายชาร์จ แล้วก็นี่ค่ะ มีคู่มือการใช้งาน แล้วก็เป็นเงื่อนไขการรับประกันนะคะ เงื่อนไขการรับประกันของ Homemi นะคะ คือรับประกันศูนย์ไทย 1 ปีนะคะ สินค้ามีปัญหาเปลี่ยนฟรีภายใน 7 วันนับตั้งแต่วันที่ซื้อนะ แล้วก็สามารถออกใบกำกับภาษีได้ด้วยค่ะ เครื่องนี้นะคะ ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ 1,990 บาทค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังลดราคาอยู่เลยเหลือเพียง 1,590 บาทเท่านั้นเองค่ะ คู่มือที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะนี่ค่ะ ประมาณนี้แต่บอกละเอียดนะคะว่า ใช้ยังไงบ้างนะคะ คุณสมบัติของเครื่องมีอะไรบ้าง เครื่องนี้ก็ มีโหมดให้ใช้นะคะ ประมาณ 5 โหมดนะ ก็คือตรงนี้เนาะเดี๋ยวหนิงจะแปะ คำอธิบายไว้คำอธิบายใต้คลิปนะคะ ว่าโหมด 5 โหมดเนี่ยใช้งานยังไงนะ ลองไปอ่านกันดูได้นะคะ แล้วการสั่งซื้อออนไลน์เนี่ยเราสามารถสั่งซื้อได้ 3 ช่องทางนะคะ ก็คือ 1. Homemi ShopeeMall ค่ะ 2. Homemi TikTok Shop และ 3. Homemi NocNoc นะคะ ลองไปสั่งซื้อกันดูนะ ถ้าใครอยากได้ตัวนี้นะคะ
และหากใครนะคะที่ใส่คอนแทคเลนส์ติดขนตาปลอม หรือว่าแต่งหน้าจัดๆเนี่ยหนิงแนะนำให้ clean และเคลียร์พวกนี้ออกให้หมดก่อนที่จะใช้เครื่องนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้เครื่องแบบปลอดภัยด้วยค่ะหนิงมีการใช้เครื่องนี้เป็นส่วนตัวนะที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เขานวดขมับได้ ปกติเนี่ยเราใส่ไปที่ดวงตาค่ะ มันก็จะนวดขมับไปโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยค่ะบางทีอ่ะหนิงอยากจะนวด ขมับแล้วก็ตรงบริเวณหัวตรงนี้ค่ะหนิงก็จะใส่ไว้แบบนี้เลยนะ จริงๆอ่ะมันทำได้นะคะ ถ้าบางคนนะคะก็คือจะชอบนวดขมับเนาะทำให้มันเพิ่ม energy ได้อะไรอย่างเงี้ยหนิงก็จะใช้วางไว้ตรงนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะ ตรงนี้ แล้วก็เปิดเครื่องนะคะ เครื่องเขาก็จะนวดตรงขมับเนี่ยค่ะ มันทำให้เพลินแล้วก็ผ่อนคลายมากๆเลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะ เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะใช้ได้อีกแบบหนึ่งนอกจากดวงตาแล้วนะคะ ตรงขมับแล้วก็ศีรษะเนี่ยทำให้แบบว่า สบายมากๆเลยอะค่ะ สรุปหลังใช้งานมาหลายวันนะคะ ก็ประทับใจนั่นเองค่ะ ชอบเครื่องนี้มากๆนะคะ เพราะว่าช่วยผ่อนคลายดวงตาได้จริงนะคะทำให้ตาเราเนี่ยได้พักผ่อนค่ะ เราใช้งานดวงตาของเราเยอะแล้วนะคะ ดูแลเขาด้วยนะ โอเคค่ะ หากใครอยากได้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางต้นคลิปนะคะ ที่หนิงบอกไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ชมคลิปนี้จนจบนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ช่องของหนิงไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย